สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูไก่ทอดน้ำปลารสเผ็ดมาฝากกันค่ะ ถ้าใครเคยทานเป็นแบบไก่ทอดน้ำปลาแบบจืดๆธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะใส่รสชาติให้มันเผ็ดๆแล้วก็แซ่บมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำเมนูไก่ทอดน้ำปลารสเผ็ดกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะหมักไก่ก่อน อันนี้แนนใช้เป็นไก่ปีกบนนะคะ ใส่ด้วยพริกป่นค่ะ อันนี้เป็นพริกป่นละเอียดเลยนะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อย น้ำปลาค่ะ แล้วก็พริกไทย ทีนี้ก็คลุกไก่หมักเอาไว้ก่อน สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ปิดแรปเข้าตู้เย็นเลยก็ได้ค่ะ สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือว่าถ้าใครมีเวลานานกว่านั้นก็ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ มันจะได้ซึมเข้าเนื้อไก่เลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หมักไก่ได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ โดยการใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ คลุกให้ทั่ว อันนี้แนนตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปทอดกัน เอาพอทั่วๆก็พอค่ะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ น้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้ว โอเค ทีนี้เราก็เห็นแป้งไก่มันติดแป้งแล้วใช่ป่ะ ก็นำลงไปทอดได้เลย น่าจะต้องสักสองรอบเนาะ อันนี้เดี๋ยวแนนขอไปทอดให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูกัน โอเคค่ะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็เอาออกมาแบบตัดดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าแบบเนื้อด้านในมันสุกยัง อย่างนี้แนนลองตัดแล้ว เอาขึ้นเลย โอเค กระเด็ดน้ำมันด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวแนนขอทอดทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อยมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็จัดจานเมนูไก่ทอดน้ำปลารสเผ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้น่าทานแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ food travel dot ที วี จะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ